สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ seenothing นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ สวนทานตะวันนะครับ ที่ลาดหลุมแก้วนะครับ เป็นสวนของ ซี พี โอ นะครับเขา ซี พี เอ็ม ซี พี แรม นะครับเขาจัดงาน นอกจากจะมีสินค้าจำหน่ายเขาก็จะมีทุ่งทานตะวันนะครับ ให้คนที่ได้มาเยี่ยมนะครับ ได้มาถ่ายรูปกันครับ คุณผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ ทุ่งทานตะวันห้าไร่นะครับเนี่ยกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ทุ่งทานตะวัน
เดี๋ยวมึงออกมามึงต้องซื้อแล้วนะไปแดกเขาเนี่ย เหรอ
ใหญ่
เดินไปเลยแม่บอกเขาเดี๋ยวตัวเองต้อง
นอกจากนั้นก็ยังมี ซุ้มนะครับ ซุ้มให้ถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับ มีกระท่อมกลางนานะครับ ให้ถ่ายรูปกันครับเนี่ย เราจะเห็นว่า สาวๆเขากำลังมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ซีพีแรม นี่ครับ มุม มุมถ่ายรูปกันนะครับ กับควาย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูสักรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ พาคุณผู้ชมเดินชม ทุ่งทานตะวันนะครับ ที่ลาดหลุมแก้วนะครับกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ ดูแถวนี้ก่อน แถวริมสุดกำลังบานนะครับ เขามีงานให้เขาชมได้ตั้งแต่วันที่ สองถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม เดินดูแถวกลางด้วยครับ
แถวหลัง ไป
เดี๋ยวชม ภาพสวนทานตะวันนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ สามร้อยหกสิบองศา
เออ เดี๋ยวมา มาทีละคนออกมา เอาก็ถ่ายกลุ่มก่อนเนี่ย มากลุ่มแล้วไง แค่เลยวันเลยวัน ดีล่ะจะเข้าไม่เข้า เข้ามา อันนี้ก็บังหน้าสวิตเลย เอ้ยเอาแค่อกก็พอเอาแค่อกก็พอ เออ เออ
ครบสามร้อยหกสิบองศาพอดีครับ มาดูทุ่งทานตะวันนะครับที่ ลาดหลุมแก้ว Pathum Thani นะครับไม่ต้องไปไกลถึง ลพบุรีนะครับ มีตั้งแต่วันที่สองถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ นอกจากมีทุ่งทานตะวันแล้วนะครับก็จะมีจุด ให้ถ่ายรูปนะครับเซลฟี่สามมิตินะครับ นะครับนี่ฮะ จะมีตามเต็นท์มีบูธเล็กๆนะครับ ให้ผู้ที่ได้มาชม ทุ่งทานตะวันนะครับได้ถ่ายรูปกันนะครับ นอกนั้นก็จะมีของขายด้วยนะครับ มีสินค้าขายด้วย เดี๋ยวเราเดินไปดูสินค้ากันนิดนึงนะครับ ทุกคนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ มาถ่ายรูป กัน ที่ทุ่งทานตะวันนะครับ ลาดหลุมแก้วนะครับ Pathum Thani นะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ สาวๆก็ มาถ่ายเซลฟี่กันนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ แถวกลางยังไม่ได้เดินครับเดี๋ยวเดินดูแถวกลางนิดหนึ่ง
นี่ไง ขายดอกใช่ไหม
ครับหลังจากที่ เราเดินถ่ายรูปอะไรกันที่สวน ทานตะวันฮะที่ทุ่งทานตะวันเสร็จแล้วแล้วก็ ข้างล่างนะครับก็จะมีของขายนะครับนี่ครับ มีขนมมี มะม่วงมีลูกชิ้นมีของทานเล่นนะครับ มีกะละแมนะครับ นะฮะ ตอนนี้ผู้คนกำลัง ซื้อของกันนะครับ ก็จะมีของขาย เราเดินเหนื่อยแล้วก็ มาหาอะไรกินนะครับ ตรงเต็นท์ตรงทางเข้านี่นะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศได้หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น เต็นท์ฮะเต็นท์ที่ จำหน่าย สินค้านะครับสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมดอก ทุ่งทานตะวันนะครับที่ ลาดหลุมแก้วนะครับ
ติมมาลูก นะไปซื้อติมมา นี่ไงไอ้ไอ้นี่ไม่เอาเหรอ
พอเดินมาตรงสุด สุดเต็นท์ตรงนี้ก็จะมีจุดแจกนะครับจุดแจกก้าไม้นะครับเนี่ย จุดแจกก้าไม้ ตรงนี้ก็จะมีซุ้มให้ได้ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ ตรงนี้ก็มาขอเขาได้นะครับถ้าใครจะมาขอนะครับ งานมี วันที่สองถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ seenothing สวัสดีครับ